บทที่หนึ่งข้อที่เก้าถ้าเกิดคุณอ่านในหนึ่งยอห์นบทที่สองซึ่งใกล้กับข้อเก้ามากๆยอห์นได้ขาได้เขียนเอาไว้ว่าข้าพเจ้าเขียนมาเพื่อให้ท่านทั้งหลายไม่ทำบาป การที่เราตัดสินใจจะกลับใจและสารภาพบาปจะช่วยทำให้เราเริ่มต้นใหม่อย่างที่ไม่เคยทำบาป แล้วคุณจะมุ่งไปอีกเส้นทางหนึ่งไปในวิถีแห่งชีวิตได้ เอเมน พระเจ้าต้องการให้คุณดำเนินชีวิตโดยมีจิตสำนึกที่ชอบอยู่เสมอ เปาโลได้กล่าวเอาไว้นะครับข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามจิตสำนึกเห็นชอบ อยู่เสมอ จิตสำนึกในที่นี้คือเสียงของวิญญาณของท่านคือพยานที่บอกอยู่ข้างใน พระเจ้าจะบอกคุณอะไรควรอะไรไม่ควร คุณอาจจะถามผมว่าเอ๊ะเป็นคริสเตียน กินอันนั้นได้ไหมกินอันนี้ได้ไหม พระคัมภีร์อาจจะไม่ได้เขียนแต่ข้างในลึกๆจะบอกคุณ มีนักเทศน์คนหนึ่งที่ผมรู้จัก เขาบอกพระเจ้าบอกเขาว่าอย่ากินโค้ก แต่ถามว่ากินโค้กบาปไหมไม่บาปคุณจะกินวันเป็นลิตรก็ไม่บาป คุณจะกินเท่าไหร่ก็ไม่บาปแต่พระเจ้าเตือนนักเทศน์คนนั้นบอกว่าอย่ากิน และนี่ไม่ใช่กฎเกณฑ์ว่าทุกคนห้ามกิน เอเมน เพราะว่ามันอันตรายต่อกระดูกของเขา แล้วเขามีปัญหาเรื่องนี้อยู่ แต่เขาฝืนกินฝืนกินในที่สุดเขาล้มเขาต้องเข้าโรงพยาบาล นี่แหละผลของการไม่เชื่อ ไม่ใช่หมายถึงพระเจ้าทำให้เขาเข้าโรงพยาบาลพระเจ้ารู้ว่าถ้ากินต่อมันต้องเข้าโรงพยาบาล ก็เตือนเอาไว้ข้างในบอกอย่าเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้นแต่เขารู้ข้างในว่าเขาไม่ควร ผมเองได้ยินนับตั้งแต่วันนั้นวันนั้นเป็นต้นมาไม่ใช่ว่าผมก็เลิกกินนะผมกินโดยตลอดมา เพราะข้างในไม่ได้เตือนอะไรผมกินมาเรื่อยๆ แต่ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยกิน อันนี้เป็นการทรงนำส่วนตัวเอเมนคุณไม่ต้องเอาแบบผม มันมีนั้นมันมีอาหารหลายๆอย่างที่ผมยังกินอยู่ซึ่งไม่ควรกิน แต่วันหนึ่งวันหนึ่งพระเจ้าก็คงจะบอกผมให้เลิกกินตอนนี้ผมเลิกกินบางอย่างแล้วซึ่งห้ามไว้ในพันธสัญญาเดิม แต่พันธสัญญาใหม่ไม่ห้าม แต่หลังจากที่เราไปศึกษาดูเราได้พบมันอันตรายต่อ ข้างในของเราเองมันเป็นการทำลายร่างกายของเราเองถ้ายังกินสิ่งนั้นต่อไป นั้นผมจะไม่เอ่ยว่าสิ่งนั้นคืออะไรเพื่อที่จะได้ไม่เป็นกฎเกณฑ์ที่ใครจะเอาไปทำตาม แต่ถ้าคุณฟังดีๆพระเจ้าจะบอกคุณเองอายุขนาดนี้กินอะไรได้อะไรไม่ควรกินเอเมน คุณจะรู้แล้วถ้าคุณฝืน คุณจะต้องรับสิ่งที่คุณหว่านเอาไว้ เอาล่ะเมื่อคุณตามพระวจนะ เต็มที่ แล้วเมื่อคุณตามการทรงนำของพระวิญญาณไม่ควรจะมีความรู้สึกผิดใดๆเหลือในชีวิตคุณแล้ว เพราะฉะนั้นกลางข้อและท้ายข้อของสดุดีบทที่สิบหกข้อที่สิบเอ็ดควรเป็นประสบการณ์จริงของคุณ กลางข้อได้บอกต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในสดุดีบทที่สิบหกข้อสิบเอ็ดนะฮะ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น คุณกล้าสู้หน้าพระเจ้าไหม หากพระองค์ปรากฏอยู่ตอนนี้ คุณมองหน้าพระองค์ได้ไหม หรือคุณจะวิ่งหนีออกไป ฮะ เวลาคุณจะอธิษฐาน คุณต้องเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนจากความสุขให้เป็นความทุกข์ เสียงหัวเราะให้เป็นความเศร้าโศกก่อนหรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องปั้นเสียงให้เป็นเสียงของนักเทศน์ บางคนนะครับจะฝึกอธิษฐาน เรียกว่าฝึกเลยนะ ยังไม่ได้เทศอะไรที่ไหน พอจะอธิษฐานที ข้าแต่พระ มหาเยซูคริสต์เจ้า โอ้ ไม่รู้สั่นทำไม ผมไม่เข้าใจ เวลาคุยกับสมาชิกไม่เป็นไร พอคุยกับพระเจ้าที่เสียงมันต้องสั่น โอ้ ข้าแต่พระมหาเยซูคริสต์เจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลาย เคยได้ยินไหมครับ เคยไหม เคยได้ยินบ่อยไหม ไม่บ่อย คุยกันดีๆไม่ได้เหรอ แล้วเป็นเสียงของความชื่นบานเป็นนิดไหม ฮะ น้องครับ ทุกวันนี้เราแสวงหาความสุขในโลก เราอยากจะหัวเราะเราก็ต้องเปิดทีวี เราอยากจะ ในห้องนี้เรามีคนที่ชอบฟุตบอลมาก ผมไม่รู้ อยู่ที่โบสถ์เนี่ยเราเห็นเขาเงียบๆ เขายิ้มเขาไม่ค่อยพูดอะไร แต่ผมว่าภรรยาเขาจะรู้ดีเวลาบอลเข้าเนี่ยเขาเป็นยังไง น้า น้าของผมเงียบๆสุภาพ ภรรยาผมบอกสุภาพมาก แต่อย่าให้ดูมวย เพราะว่าพอกำลังฮุกแล้วเนี่ย เสียงเขาเนี่ยดัง ดัง ดัง ดังเหมือนเชียร์อยู่ขอบสนามเลย ฮึบ ฮึบ ทำไมเราต้องอาศัยลูกบอลเข้าโกถึงจะกระโดดโลดเต้นตีลังกาได้ ทำไมอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าเราจะหัวเราะมีความสุขไม่ได้ ทั้งๆที่ที่นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้า เอเมน โรมบทที่สิบสี่ข้อสิบเจ็ดได้กล่าวเอาไว้นะครับ ถ้าคุณอ่านโรมบทที่สิบสี่ ให้ดีคุณจะเห็นว่าคนกำลังทะเลาะกันอยู่ คนมาทะเลาะกันเรื่องอาหารการกินนี่แหละ เฮ้ยเธอกินอะไร กินหมูได้เหรอ คนบอกเฮ้ยฉันไม่กินแล้วฉันกินผัก กินผักนี่ดี กินผักแล้วบริสุทธิ์ วายคนกินหมูไม่บริสุทธิ์ อีกคนคนกินหมูได้บอก กินผักบ้า กินผัก ทะเลาะกันเรื่องของกิน ถามว่าคนทะเลาะกันมันมีความสุขไหม ข้อที่สิบเจ็ดครับ เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่ม แต่เป็นความชอบธรรม และสันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ สังเกตชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าคุณตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณจะมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ เอเมน ชื่นชมยินดี ชื่นบานเหมือนกัน คือหน้าคุณจะบานขึ้น เวลาเราเวลาคนโดนทวงหนี้เป็นไงครับ หน้าหุบ เวลาคนถูกลอตเตอรี่เป็นไง หน้าบาน พระเจ้าต้องการให้เราชื่นบาน เอเมน มีความสุขอยู่เสมอ แผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องการทะเลาะกันไหม เป็นเรื่องกฎเกณฑ์ไหม อันนี้กินไม่ได้ อันนี้กินได้ อันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ แผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่ข้อห้าม ไม่ใช่กฎ แผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องของความชอบธรรม อ่ะทุกคนพูดนะครับ ชอบธรรม
ชอบธรรม
สันติสุข
สันติสุข
และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์
และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์
คนที่ตระหนักว่าตัวเองชอบธรรม คนที่มีสันติสุข คนที่มีความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาควรจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกไหม เขาควรจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาไหม เขาควรจะเป็นคนที่หัวเราะเสียงดังไหม ควรใช่ไหม นี่แหละแผ่นดินของพระเจ้า รู้ไหมแผ่นดินของพระเจ้าทำไมไม่ค่อยไปถึงไหน เพราะเราไม่ค่อยดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมเท่าไหร่ เราดำเนินชีวิตในวิถีแห่งความตาย เราดำเนินชีวิตไม่แตกต่างจากจากคนทั้งหลายในโลกนี้ เอเมน แล้วเราก็ไม่ค่อยมีสันติสุขเท่าไหร่นะ เราไม่ค่อยชื่นชมยินดี วันจันทร์ที่จะถึงนี้ เมื่อคุณไปที่ทำงานแล้ว ขอให้เพื่อนร่วมงานทุกคนเห็นรอยยิ้มของคุณ นั่นแหละคุณกำลังนำแผ่นดินของพระเจ้าเข้าไปในที่ทำงานของคุณ ต่อมานะครับ พระคัมภีร์บอกว่าในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ สัปดาห์ก่อนเราได้เรียนแล้วนะครับ พระหัตถ์ขวาหมายถึงสถานที่แห่งการปกป้องคุ้มครอง เป็นสถานที่แห่งเกียรติยศ แต่ตรงนี้ไม่ได้พูดแค่ที่พระหัตถ์ขวา ตรงนี้ใช้คำว่าในพระหัตถ์ขวา ในมือขวา นั่นหมายถึงมือแห่งการประทาน สิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ให้กับคุณ มีอะไรอยู่ในมือของพระเจ้า ความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ บอกคนข้างๆนะครับ พระเจ้าเตรียม
พระเจ้า
พระเจ้าเตรียม
ความเพลิดเพลินเป็นนิจ
ความเพลิดเพลินเป็นนิจ
ให้กับคุณ
ให้กับ
พระเจ้าต้องการให้เราเพลิดเพลินไหม
เอเมน
พี่น้องถ้าเกิดความรักที่ผมมีให้กับเรเนียเนี่ย มีให้กับลูกผมเนี่ย เป็นความรักแบบแค่พอแบบผ่าน